สวัสดีครับ วันนี้บ้านพี่หมอแกงแคไก่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะ แล้วก็พี่หมอเตรียมผักไว้นะครับ อันนี้ผักมันก็จะมียอดพริก ยอดมะหอย มะเขือพวง มะเขือเปราะ ใบพริก ชะอมนะครับผม หน่อข่านะครับผม นี่เราก็จะใส่ไปหมดเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่พี่หมอใส่มะเขือลงไปก่อนนะครับ กับมะเขือกับหน่อหวายครับผม นะครับ เดี๋ยวก็ตามด้วยมะเขือพวง แล้วก็ผักต่างๆ นะครับผม นี่พอมะเขือมันสลดแล้วนะพี่น้อง พี่หมอก็จะใส่ผักเลยนะครับ แกงแคนะครับ แกงง่ายๆ บ้านๆ เลยครับ นี่ครับ แกงแค ใส่พริกลูกโดดเลยนะพี่น้อง นี่ครับ แกงแคครับ